อร่อยหรือไม่อร่อยมาดูกัน นี่อร่อยหรือไม่อร่อย ฟังเสียงนะ กรอบ มันคือสามชั้นกรอบ กรอบมาก Not original มันคือหมู แต่อารมณ์เหมือนแบบกินหนังไก่อะ เหมือนกินหนังไก่ คล้ายๆหนังไก่กรอบของบ้านเรา แต่คือสามชั้นกรอบ ยี่ห้อแบบนี้ ไปซื้อได้เลย เพิ่มความอ้วนแน่นอน